วิธีการเลือก jumpsuit ให้เหมาะสมกับ Body Type ของแต่ละคนค่ะช่วงบนนะคะก็คือให้หลีกเลี่ยงเนาะเสื้อผ้าที่ทำให้เราดูไหล่กว้างนะคะ เช่นรัดไหล่นะคะ พวกที่มี detail เยอะๆ เพื่อให้สะโพกของเราเนี่ยมันดูขยายนะคะ แล้วก็ส่วน jumpsuit เนี่ยเขาจะมีเอวอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะได้ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูเป็น hourglass นั่นเองค่ะ กางเกงให้หลีกเลี่ยงอะไรที่เล็กจนเกินไป รัดจนเกินไปนะคะ ให้เลือกทรงพวก wide leg pants เนาะให้มันกว้างขึ้นมาหน่อยให้มัน balance กับช่วงบน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ANA LEE Style Expert ค่ะ เย้ วันนี้นะคะแอนก็มีหัวข้อคลิปดีๆนะคะ มานำเสนอเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของศาสตร์ด้านการแต่งตัวนะคะ และเพื่อนๆทุกคนเลยพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาฟังกันเนี่ยได้ดูกันไปตั้งหลายคลิปแล้วนะคะ มาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ว่าเทคนิคที่แอนแนะนำไปเนี่ยได้นำไปปรับประยุกต์ใช้แล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองดูดีขึ้นไหมนะคะ trick เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ จริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ ทุกคนสำหรับการแต่งตัวนะคะ บางคนเนี่ยจะชอบชมว่าเออแอนเป็นคนที่แต่งตัวดูมี taste ดีนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกอย่างมันมี trick และเทคนิคแน่นอนนะคะแอนก็เอามาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยแหละค่ะ ก็ลองนำไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองดูนะคะ รับรองเลยค่ะว่าจะแต่งตัวดูดีขึ้นแน่นอนค่ะ และในวันนี้นะคะแอนก็จะมาแนะนำวิธีการเลือก jumpsuit ให้เหมาะสมกับ Body Type ของแต่ละคนค่ะ ชุด jumpsuit เนี่ยเป็นชุดที่สร้าง silhouette ให้กับสาวๆได้มากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าชุด jumpsuit เนี่ยเขาจะมีการเข้าเอวแบบนี้เนาะ จะมีโครงสร้างที่เข้าเอวเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ความเป็น feminine เนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือผู้หญิงได้ใส่ jumpsuit เนี่ยมันจะทำให้ดูมีความเป็น feminine มากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเข้าเอวหุ่นของเราเลยจะออกมาดูเหมือนเป็น hourglass นั่นเองนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ จริงๆแล้วการดีไซน์ของ jumpsuit เนี่ยมันก็มีหลากหลายมากเลยเนาะ เราก็ยังคงต้องเลือกนะคะ ช่วงบนแล้วก็ช่วงล่างนะคะของ jumpsuit ให้เหมาะกับ Body Type นะคะ วันนี้แอนก็จะมาแนะนำนะคะ เป็น ห้า Body Type ด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละ Body Type ควรเลือกแบบไหนกันบ้างค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือสาวๆกลุ่มที่เป็น inverted triangle ค่ะ ก็คือคนที่ไหล่กว้างนะคะ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยเล็กนะคะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเลยสำหรับการเลือก jumpsuit เนาะ จริงๆอ่ะมันสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับการเลือกเสื้อผ้าทั้งบนทั้งล่างได้นะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็น jumpsuit เนาะ ก็ลองตัดท่อนกันไปดูนะคะ สามารถที่จะเอาไปปรับได้กับตัวเองนะคะ ช่วงบนนะคะก็คือให้หลีกเลี่ยงเนาะ เสื้อผ้าที่ทำให้เราดูไหล่กว้างนะคะ เช่นรัดไหล่นะคะ พวกที่มี detail เยอะๆนะคะ พวกนี้แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ ส่วนกางเกงเนี่ยนะคะ ก็หลีกเลี่ยงพวกที่เป็นขาแคบๆนะคะ แบบนี้ก็ไม่แนะนำเนาะ เพราะว่าช่วงล่างของเราเนี่ย มันแคบอยู่แล้ว แล้วถ้ายิ่งเราไปเลือกกางเกงที่มันแคบอีกนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ช่วงล่างของเราเนี่ยดูเล็กแล้วก็แคบนะคะ ก็จะไม่เป็น hourglass นะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ควรจะเลือกนะคะ ก็คือช่วงบนเนี่ยแนะนำว่าให้เลือกนะคะ เป็นเสื้อแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสื้อกล้ามนะคะ คล้องคอนะคะ V นะคะ สายเดี่ยว แขนกุดได้หมดเลยนะคะ ที่ทำให้ตรงช่วงนี้ของเราอะคะดูแคบลงนะคะ คือไม่ได้เน้นแบบให้มันดูกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนช่วงล่างนะคะ ก็ให้เลือกขากางเกงเนี่ยเป็นทรงที่มีกว้างขึ้นพวก wide leg pants นะคะ ช่วงที่มันพองๆออกมา เพื่อให้สะโพกของเราเนี่ยมันดูขยายนะคะ แล้วก็ส่วน jumpsuit เนี่ยเขาจะมีเอวอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะได้ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูเป็น hourglass นั่นเองค่ะที่สองนะคะก็คือ triangle นั่นเองนะคะ triangle ก็คือสามเหลี่ยมแบบตั้งตรงปกตินะคะ ซึ่งช่วงบนเนี่ยนะคะก็คือให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ ที่จะใส่อะไรที่แคบๆนะคะ ก็คือสลับกับคนที่เป็นกลุ่ม inverted triangle นั่นเองนะคะส่วนกางเกงให้หลีกเลี่ยงอะไรที่เล็กจนเกินไปรัดจนเกินไปนะคะ แต่สิ่งที่แนะนำให้เลือกช่วงบนเนี่ยเป็นเสื้อปัดไหล่นะคะ detail เยอะๆได้เลย แขนพองๆนะคะ เพื่อให้ช่วงบนเนี่ยมันดูกว้างแล้วก็ขยายขึ้นนะคะ ส่วนช่วงล่างนะคะ ให้เลือกเป็นทรงกางเกงที่ลักษณะพอดีตัว หรือว่า อาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ มันพอดีพอดีกับช่วงบนเนาะ พอเราขยายช่วงบนแล้ว ช่วงล่างก็ให้ขาเนี่ยมันเท่ากัน แต่ถ้าเราไปเลือกแบบใหญ่มากๆเลย อันนี้มันก็อาจจะใหญ่เกินไปช่วงบนก็ไม่สมควรนะคะ ก็แนะนำให้เลือกแบบนี้เนาะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือ rectangle นั่นเองนะคะ เป็นกลุ่มคนที่มี body ที่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ก็คือจะตรงเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าอกลงมาถึงช่วงสะโพกนะคะ คือตรงมาเลยนะคะ เวลาที่เราจะเลือก jumpsuit นะคะ ให้หลีกเลี่ยงช่วงบนทั้งหมดที่ทำให้เราดูเหลี่ยม เช่น คอสี่เหลี่ยมนะคะ แขนกุดนะคะ หรือตรงที่ดูเหลี่ยมๆทั้งหมดเนี่ยให้หลีกเลี่ยงเลย ส่วนช่วงล่างนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงเกงที่ฟิตจนเกินไปหรือว่าเล็กจนเกินไปนะคะ แต่ที่แนะนำนะคะก็คือให้เลือกนะคะ เช่นคอวีนะคะ ระบายระบายได้นะ ส่วนกางเกงนะคะ ก็ให้เลือกทรงพวก wide leg pants เนาะ ให้มันกว้างขึ้นมาหน่อย ให้มัน balance กับช่วงบน เพราะว่าเราอะไม่มีเอว ข้างบนมันขยายออกมาข้างๆค่ะ ช่วงกลางมันก็จะเห็นเอวที่ชัดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ให้เลือก jumpsuit แบบนี้ทั้งข้างล่างข้างบน แล้วจะทำให้ลุคดูดีค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือกลุ่ม Apple นั่นเองนะคะ หรือว่าสาวราวนะคะ ที่เป็นสาวเจ้าเนื้อเนาะ ก็คือมีช่วงหน้าอกหน้าท้องนะคะ แล้วก็สะโพกเนี่ยค่อนข้างใหญ่เนาะ แต่มีช่วงหน้าท้องนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดเนาะ เหมือนกว้างที่สุดนั่นเองนะคะ ให้หลีกเลี่ยงนะคะ detail ช่วงบนเนาะ ที่มันเยอะๆนะคะ หลีกเลี่ยงเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยให้หลีกเลี่ยงอะไรที่ฟิตจนเกินไปนะคะ หรือว่าใหญ่จนเกินไป เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งดูตัวใหญ่ขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่แนะนำนะคะก็คือการที่แนะนำให้เป็นเสื้อแบบนี้ก็ได้นะคะ เสื้อคอวีนะคะเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นแขนกุดแบบนี้ได้ สายเดี่ยวได้ค่ะ สายเดี่ยวได้นะคะ แล้วก็เสื้อกล้ามอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็คือเอาเป็นว่าไม่ขยายจนเกินไปนั่นเอง แต่ส่วนช่วงล่างนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ใส่พอดีพอดีตัวเนาะ ไม่เอาใหญ่จนเกินไปหรือฟิตจนเกินไปอย่างที่บอกนะคะ มันก็จะทำให้หุ่นของเราเนี่ยดูเป็น hourglass มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เล่นเกมกันค่ะทุกคน ใครที่เป็นสาวๆ hourglass นะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแต่งง่ายมากเลยนะคะ สาวๆ hourglass นะคะ เดี๋ยวแอนจะมีตัวเลือกให้สามตัวเลือกนะคะ A B C นะคะ ว่าสาวๆ hourglass ควรเลือก jumpsuit แบบไหนนะคะ ข้อ A นะคะก็คือใส่แบบพอดีตัวค่ะ เพราะว่ามีมีรัดเอวอยู่แล้วเนาะ เข้าเอวอยู่แล้ว แล้วก็ให้เลือกช่วงบนกับช่วงล่างพอดีตัวนะคะ ข้อ B นะคะก็คือให้ใส่แบบเสื้อเน้นเสื้อปาดไหล่ช่วงล่างกว้างๆนะคะ ข้อ C นะคะก็คือใส่ได้ทุกแบบเลยค่ะ จะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นสาวๆ hourglass ลองมาดูกันว่าเราควรเลือกแบบไหน แต่อย่าลืมนะ อันนี้เป็น jumpsuit นะคะ ข้อ A ข้อ B หรือข้อ C ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มาเล่นคอมเมนต์กันสนุกๆค่ะ เดี๋ยวแอนจะไปตอบคำถามให้นะคะ นี่นะคะก็คือ ห้า ข้อนะคะสำหรับการเลือกชุด jumpsuit ให้เข้ากับ Body Type ของแต่ละคนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับศาสตร์ด้านการแต่งตัวก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ